อ่าสวัสดีค่ะ ยินดีด้วยนะคะกับ เอฟ ซี ของช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ วันนี้ไม่ผิดหวังนะคะ เข้าเป้านะคะ อ่ะ ที่แอดขีดในเส้นนะคะ อ่าแอดให้เพื่อนๆอ่าเราเราคุยกันเรื่องวิ่งก่อนเนาะอ่ะ ในวิ่งนะคะแอดให้เพื่อนๆวิ่งเด่นสี่นะคะรองสามนะคะ เข้าในชุดวิ่งของเราเป๊ะเลยนะคะ ในชุดสี่เด่นนะคะของเราเป๊ะเลยนะคะ อ่ะ ก็ เอฟ ซี ก็คงจะมีแรงใจขึ้นนะคะ อ่ามีแรงขึ้นนะคะ ในชุดเด่นเราเข้าที่สี่นะคะ ถูกกันนะคะ และแอดให้เพื่อนๆที่สอง สาม สี่ ห้า แอดให้ที่สามกับสี่ สองเข้านะคะเพื่อนๆ เข้าสองด้วยนะคะ เข้าในชุดสองด้วยนะคะเนี่ย แต่เข้าในชุดเบิ้ลนะคะเพื่อนๆ ขออภัยจริงๆนะคะเพื่อนๆนะ แอดให้เพื่อนๆที่สาม สอง สี่ สอง หนีไปออกสอง สองนะคะ โอ้ยตายแล้วนี่งั้นเพื่อนๆคงจะได้นะคะ แอดไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆได้ซื้อตามไหมเนาะ เพราะว่าแอดคิดว่าเพื่อนๆคงจะซื้อในช่องที่แอดขีดสีแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันอยู่นอกสีนะคะเพื่อนๆ โอ้แย่เลยนะคะ อยู่นอกสีของเรานะคะ แอดนี่นิดเดียวเองนะคะเพื่อนๆ นิดเดียวเองนะ แอดให้ที่สามสองแล้วไปออกสองสองนะ โอ้ไปออกตัวที่เราไม่ได้เลือกนะคะเนี่ย ไอตัวที่เลือกก็ไม่เข้านะคะ อ่ะในสายวิ่งเด่นสี่นะคะ แอดให้เพื่อนๆอยู่สี่ตัวนะคะ ก็คือ สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง นะคะ อ่ะหวังว่าเพื่อนๆจะซื้อตามในเลขสีที่แอดเน้นให้นะคะ โอ้สุดยอดเลยนะคะ ก็ออกกันที่ บนนะคะ ออกที่ไหนวะอยู่ไหนเนาะเลขเดี๋ยวแอดขอแป๊บนึงนะคะ อ่ะศูนย์ สอง สองนะคะ ข้างล่าง สี่ เก้านะคะ เข้าเด่นเป๊ะเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้ยินดีด้วยนะคะ เราวันนี้ปังๆกันทั้งบนและล่างเลยนะคะ โอ้สุดยอดมากเลยนะคะเพื่อนๆ ขอให้เข้าแบบนี้ตลอดนะคะ เดินตลอดอย่างนี้ จะได้มีแรงใจนะคะ แอดก็จะได้มีแรงใจด้วย โอ้ดีใจมากเลยค่ะที่ทำให้เพื่อนๆนะคะ คำนวณให้เพื่อนๆถูกในชุดนี้ทั้งบนและล่างนะคะ แอดยินดีกับเพื่อนๆด้วยนะคะ อ่า แอดก็ได้นิดๆหน่อยๆนะคะแอดซื้อตามในสีนะคะ ทุกครั้งที่แอดคำนวณนะคะแอดก็ซื้อในสีเหลืองนะคะสี่ชุดหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชุดนะคะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะก็พอได้หอมปากหอมคอนะคะ <laughs> อ่านะคะ เราเป็นอ่าเราคำนวณเราก็ต้องมีการเสี่ยงนิดนึงนะคะแอดก็เสี่ยง ในบางครั้งนะคะ แอดก็เสี่ยงทุกงวดนะคะบางครั้งแอดก็จะเล่นมากบางครั้งแอดก็จะเล่นน้อยแอดเล่นแบบนี้นะคะเพื่อนๆอ่ะเราอย่าไปหวังเยอะมากนะคะหวังรวยก็ไม่ไหวนะคะเพื่อนๆเพราะว่าในชุดของแอดมันเยอะตัวอยู่นะคะ ในชุดของแอดมันก็จะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชุดนะคะ แอดเลือกให้ที่ชุดนี้นะ มาผิดนะคะไปออกชุดสองสองนะคะก็ขออภัยนะคะเพื่อนๆเราก็ถูกกันในชุดสี่เก้านะคะ อ่าและสองสองนะคะ ก็ดีใจกับเพื่อนๆด้วยนะคะ อ่า นี่ก็ มาคำนวณกันต่อในวันที่เก้ากันเลยดีกว่านะคะ เราจะได้รู้เลขนะคะว่าวันที่เก้าเราจะได้เลขชุดไหนนะคะ อ่ามันจะดีใจนะคะ <laughs> อ่ะมาคำนวณกันต่อนะคะ ขยับกล้องนิดนึงนะคะ อ่านะ ในวันที่เก้านะคะ กันยา หกสามนะคะ ฮานอยธรรมดา อ่า ในวันนี้นะคะเราจะใช้เลขในการคำนวณนะคะ เลขในการคำนวณนะคะ แอดขอดูเลขแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ อ่ะเลขในการคำนวณของเราก็จะมีเลขอยู่ที่ สองบวกหนึ่งนะคะ อ่ะ ก็ยังไม่พ้นสามกันอยู่นะคะ ยังหนีสองอีกแล้วนะคะสองหายนะคะเนี่ย อ๋อสองหายนะคะในชุดนี้ อ่ะทำไมสองหายเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาคำนวณกันต่อนะคะ สองบวกหนึ่งเท่ากับสามนะคะ สาม สี่ ห้านะคะ นาปากกาเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง ห้าบวกกับห้านะคะ จะได้ที่ ศูนย์นะคะ อาจจะได้ศูนย์ อันนี้ของแอดทำเป็นไงเก้าศูนย์หนึ่งสองอ้าวแอดเพิ่มเลยนะคะเพราะว่างวดที่แล้วอันนี้ งวดก่อนแอดเพิ่มนะคะ มันเลยเข้าบนล่างนะแต่เราจะกลับมาเพิ่มกันเลยนะคะเป็นศูนย์ หนึ่งสองสามนะคะ ศูนย์หนึ่งสองสามอ่ะนี่เราจะได้ในชุดเรียบร้อยนะคะ เรามาจับชุดกันเลยนะคะ อ่ะในที่จับชุดของเรา ปังๆเลยนะวันนี้ปังๆมากนะคะ ปังสุดๆเลยนะคะวันนี้ อ่ะ ในชุดนะคะ เอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้นะอ่ะนี่นะคะ ในชุดที่เราจะจับกันก็จะมีอยู่ที่ สาม ศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสามนะคะ อ่ะในชุดสี่นะคะ จะมีกันอยู่ที่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สามนะคะ ในชุดที่ห้านะคะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามนะคะ นี่ก็จะเป็นในชุดที่ แอดคำนวณนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสายวิ่งกันนะ ในสายวิ่งของเราในวันนี้นะคะ อืม ขอคิดแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะทำไม สองเรายังอยู่ในชุดนี้นะคะมันจะอยู่กันที่สามสองสี่สองห้าสองนะคะเพื่อนๆไอ้มันจะมาไหมคะเนี่ย แอดกลัวใจมันมาจังเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว อ่า ในชุดห้านี้ดันเพิ่มมานะคะ ชุดห้านี้ดันเพิ่มเข้ามานะคะ แต่ไม่มีที่ห้าเก้านะ มันเปลี่ยนเป็นเป็นชุดที่นี้นะคะ อ่ะเราจะเอากันที่ สอง สาม สี่นะคะในชุดนี้จะมีกันอยู่ที่ สอง สาม สี่นะคะ เก้าไม่มานะคะเพื่อนๆแต่ว่าติดศูนย์นะ แอดกลัวใจอยู่นะคะเนี่ย กลัวใจอยู่นะคะว่า เนี่ยนะคะศูนย์มาอยู่นะ เราจะวิ่งกันอยู่ที่ เด่นนะคะเด่นเรานะคะจะเด่นกันอยู่ที่ สี่นะคะอีกละ เพื่อนๆจะบอกเอ๊ะทำไมแอดให้สี่แล้วนะคะ ลอง แอดก็อยากให้ลอง ลอง ลองสองนะคะ กลัวสองมันมาอีกรอบนะคะเพื่อนๆ สองกับสี่ อ่ะแอดคิดว่าน่าจะนะ น่าจะนะคะว่า อ่ะมั่นใจอยู่นิดนึงนะคะ มั่นใจอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่า สองมา อ่ะสองมาสี่มาอ่ะสี่มาสองมานะคะ ในชุดสี่ของเราจะมีกันอยู่ที่ สี่สาม สี่สอง สี่หนึ่ง จริงๆแอดจะไม่เอาก็ได้นะคะสี่หนึ่งกับสี่ศูนย์เพราะว่ามันเป็นในชุดนะคะ เหมือนอย่างชุดนี้นะคะ เมื่อวานแอดชอบที่สี่สองแล้วค่ะ ห้าสองสี่สองมันไม่มาอย่างที่แอดคิดนะคะ มันไปโผล่สี่เก้า มันไปติดในชุดที่แอดเขียนพอดีเลยนะคะสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองไปโผล่ที่สี่เก้าผิดหวังนิดนึงนะคะ แต่แอดก็ซื้อกันเอาไว้อยู่นะคะเพื่อนๆในนี้แอดก็ซื้อกันไว้นะคะคือสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม เรากันเอาไว้นะคะกันแต่แบบว่าไม่ถูกในเป้าที่เราเน้นไว้อย่างเงี้ยนะในนั้นในการที่เราลงทุนน่ะนะคะ อ่ะเพื่อนๆก็ต้องมีเลขในดวงใจอะมั้งอ่ะเนาะ ชอบตัวไหนเบาตัวไหนหนักนะคะ อ่ะมาดูสายสองของเรานะคะจะมีกันอยู่ที่ สามสอง ห้าสองนะคะ นี่เลยนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะแอดก็กลัวใจมันจะกระโดด มาในสายห้าอยู่นะคะ ในห้าในสามเนี่ยแอดก็กลัวใจอยู่นะแต่แบบ เนาะเมื่อวานแอดก็กันสี่กันสามไว้เนาะแต่วันนี้แอด แอดก็เขียนบอกว่าอ่ะขอติดสองอีกตัวหนึ่งให้กับเพื่อนๆนะคะอย่างเงี้ย งวดที่แล้วแอดเขียนแค่สามสี่ห้า ในใจแอดคิดโอ้ยมันต้องมาสองอีกตัวหนึ่งแอดขอติดสองไว้เผื่อเพื่อนๆจะชอบนะคะ อ่ะแต่วันนี้ แอดติดแค่นี้เลยนะคะสองสามสี่ กะไว้แล้วว่าต้องมาชัวร์ๆนะคะ อ่ะ ผิดถูกก็ขออภัยนะคะเพื่อนๆเราก็เสี่ยงโชคกันนะคะ มันต้องมีการเสี่ยงนะคะเพื่อนๆ แอดก็เสี่ยง แต่เราเสี่ยงแค่อย่าประมาทนะคะ เราเสี่ยงพอประมาณ อย่าเสี่ยงจนเจ็บตัวนะคะเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวลงทุนกันจนเจ็บตัวนะคะ นี่ก็เป็นแนวทางของเรานะคะ กับฮานอยในวันที่เก้านะคะ อ่ะ ดีใจกับเพื่อนๆด้วยนะคะ ถูกบนถูกล่างกันเลยนะคะ เราชุดนี้ อ่า ดีใจด้วย นะคะ แอดไม่เคยดีใจวันนี้มาก่อนเลยนะคะ <laughs> ตั้งแต่ทำมามาเข้าชุดบนล่างเลยนะคะ อ่ะ ก็ฝากไว้เพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีร่ำรวยนะคะ กับฮานอยธรรมดานะคะ ค่ะ แอดขอลาคลิปนี้ไปนะคะ อย่าลืมไปติดตามชมหวยลาวของแอดนะคะ แอดทำคลิปหวยลาวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีผิดมีเข้านะคะ เพื่อนๆก็อย่า เครียดนะคะ อย่านะคะ <laughs> ก็ลงทุนแบบพอประมาณพอประมาณนะคะ เพื่อนๆ เล่นสนุกหอมปากหอมคอกันไปก่อนนะคะ ช่วงนี้เลขเลขเลขมันผลออกก็ ออกแบบ ไม่น่าให้อภัยอยู่นะคะ เพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวลาคลิปนี้ไปนะคะ ขอขอบคุณค่ะ